ลักรักท่้งหลายสำหรับตอนนี้ก็อยากขอผ่านเรื่องการเศร้าโศกทุกรธมของคนไทยสมัยนั้นไปสักจุดหนึ่งก่อนจะย้ยอนกล่าวถึงเรื่องของท่านผู้เฒ่าเล่าความคนโบราณน,นั้นมักจะเคารพเทวดามากทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็อ้างว่าเป็นเทวดา เมื่อพระเจ้าระวะจังกราชเสด็จมาจากด้านทางด้านของจีนทางด้านอินเดียลงมาทางด้านที่เชียงที่แม่สายลงมาจากเขากลุ่มคนพวกนี้แต่งตัวสวยสวยกว่าชาวพื้นเบืองมากแต่ก็เลยบอกว่าสมัยนั้นพมเทวดาท่านหนึ่ง มาปรึกษากับเมียเห็นว่าคนไทยมีความลำบากจะต้องช่วยมีความสุขแล้วก็ทอดบันไดเงินลงมาจากเขานี่ความจริงเรื่องนั้นไม่ใช่เป็นคนไทยที่มีความเจริญแล้วนั่นเองมาตอนนี้ท่านก็เล่าให้พ่อฟัง คือพ่อรับฟังเรื่องนี้มาตั้งแต่อายุ22ปีถ้บาบังเอิญมันจะตกจะหล่นไปบ้างก็ต้องขออภัยกับรรดาลูกรักแต่ว่าถือว่าเป็นธรรมะก็แล้วกันพ่อบอกแล้วนี่ว่าประวัติศาสตร์พ่อจะมาใช้เป็นธรรมศาสตร์เห็นแล้วได้ยังว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ ความแน่นอนของชาวโลกไม่มีโลกนี้หาความสุขอะไรไม่ได้ความเป็นพระราชาของพระเจ้าพังการาชก็ต้องพังลงมาที่เรียกกันว่านิจังหาความเที่ยงไม่ได้ต้องทนทุกข์กรตรมากลายเป็นคนที่ต้องเขาใช้ใเขาบังคับแล้วก็อนตตาในที่สุดมันก็ต้องสลายตัวไป เพรานั้นว่าบุคคลหรือว่าพระราชาทั้งหลายผู้ที่พู้ผู้พ่อพูดมาตั้งแต่เทพตนต้องกระทั่งถึงในสมัยปัจจุบันนี้ท่านั้หลายเหล่านี้กระโดกของท่านอยู่ที่ไหนพ่อก็ยังไม่ทราบเหมือนกันฮัลลูรักทุกคนจงมันขยันฝึกสมถะภาวนาวิปัสสนาฮัลลูรักทุกคน จงมันขยันฝึกสมถภาวนาวิปัสนาภาวนาสร้างความดีมีศีลมีธรรมสร้างงานสาธานระประโยชน์ถ้าเราจะอยู่เป็นคนแล้วก็อยู่อย่างคนดีสร้างตนให้มีความสุขด้วยศีลด้วยธรรมแล้วก็ช่วยงานสาธารณะให้บุคคลอื่นเขามีความสุข อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างกับพวกที่เรียกประชาธิปไตยคนพวกนั้นไม่ใช่นักประชาธิปไตยเป็นอัตาตาธิปไตยหวังความจเจริญรุ่รงเรืองของตนฝ่ายเดียวดีไม่ดีก็หนึกฝากตามประเทศอย่าจะออกนอกเขตเมื่อประเทศไทยพ้นจากความเบ็นอสรภาพ อย่าลืมว่าไทยเวลานี้มีถึง44ล้านคนถ้าเขามีใจเป็นไทยไม่ใช่ทาตพ่อมั่นใจในการรักษาเอกราชของความเป็นไทยและประเทศไทยก็จะต้องร่วมเรืองต่อไปตามนิมิตที่ปรากฏมาวันที่20ม3มกราคม2522 ที่บรรดาลูกรักไปรื่นเริงกันที่จันทรถึกพ่อดูตามภาพแต่พ่อก็มั่นใจว่าภาพนั้นต้องเป็นภาพเพราะสติสตางค์พ่อไม่ได้ฟันเฟือนเป็นอันว่าตอนนี้ท่านผู้เท่าาไม่ทราบว่าใครหรือจะเป็นพระเขาละท่านเล่าให้ฟัง ว่าว่าเจ้ามังรายนี่สมัยเมื่อท่านสวรรคตแล้วอย่าลืมว่าตอนนั้นพระเจ้ามังรายมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากแล้วก,ทก,ทก็ท่านก็ท่านกับพ่อท่านเกิดท่านพระอรหรัน คำว่าเกิดทันพระอรหันต์ก็เพราะว่าพระสมัยนั้นพระพุทธกษัตริย์พระมหากษัตริยกับพระมหากาจัจจยนะได้นำพระบรมสารีริกธาตุมาถวายพระเจ้าอชุตราชบรรจุสองวาระด้วยกันถ้าสําหรับในสมัยของพระเจ้ามังรายมหาราชมังรายนะั้นไม่ใช่เมืองราย แต่ความจริงท่านสร้างเมืองเชียงรายพระเจ้ามังรายนี่ก็ตอนมีพระหันทรงพรนาทรงนามวัชีระมาพร้อมในพระรหันห้าร้อยรูปนำพระบรมสารีริกธาตุมาถวายท่านก็ทำการบูชาแล้วมีความเคารพในพระาธนตรยัยเจริญทรงศีลเจริญสมาธิและวิปัสสนาญาณ จนกระทั้งได้ฌานสมาบัติเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นพรหมตามกำลังของฌานนี่ว่ากันถึงว่าท่านผู้ใหญ่ท่านเลาให้ฟังใครจะบอกว่าโอริสอดเดกก็ตามใจถ้าลูกหลานของพ่อลูกของพ่อเวลานี้ได้มโนยิธิมวกกับ วิชาสามกันมากนับเป็นพันพันคนถ้าพ่อเล่าไปให้ฟังนี้ถ้าไม่มั่นใจก็ต้องใช้กำลังใจของตนที่ฝึกไว้แล้วก็เอาไปพิจรารณาดูจะรู้ว่าพระเจ้ามังรายมหาราชเวลานั้นไปเกิดเป็นพรมชั้นที่เก่า ด้วยกำลังของชาญสามอันดับละเอียดความจริงท่านน่าจะเป็นชาญที่สี่แต่ทำไมเป็นชาญที่สามช่างก็ช่างเถอะถ้าเป็นผมได้ก็แล้วกันท่านก็มานั่งมองดูความเป็นไทยว่าไทยแต่กลุของท่านเวลานี้ไม่ใช่ไทยเสร็จแล้วกลายเป็นทาต ลูกหลานที่ดันใช้อำนาจของท่านด้วยความดีสร้างความสุขกับกลายมาเป็นความทุกอย่างหนักไม่สภาพถกกว่าขีเป็นอันว่าตอนนี้ที่พระอาจเคยอ่อนแต่ก่อนมาก็ต้องแข็งกระด้างดังศิลาประหลาดใจแต่ว่าท่านคงไม่ประหลาดก็คิดตั้งใจว่าจะต้องลงมาช่วยไทย ฉะนั้นในสามปีปีที่สามข้าพเจ้าพังคราชต้องเสียอำนาจให้แก่ขอมเพื่อมอนและมีความลำบากท่านจริงและอัตภาพจากความเป็นพรหมลงมาเกิดในแตกูลข้าชาวบ้านคนหนึ่งแต่ความจริงพ่อพูดผิดไปนะ ท่านลงมาก่อนที่คนไทยจะพังนะนี่ตอนนี้พ่อพูดผิดไปท่านพู้เท่าเตือนว่าพูดผิดไปว่าเวลานั้นก่อนทีนะ่พระเจ้าพังอาล่าจะเสียมหน้าแก่ขอมเวลานี้เด็กคนนี้คือเด็กมังรายนี่มีอายุได้16ปี มาเกิดเป็นลูกชาวบ้านเห็นเขาถูกวิขาเข่งค่าฆ้าฟันกันแล้วก็ต้องเสียมนาจตอนนี้ก็บทเนนเมื่อบทเนนได้สามปีจำสินภาวนาตามเดิมเห็นทุกเป็นทุกเวลาเจะว่าเข้าไปไหวตามปกติก็เข้าไปไหวไปบูชาพระสถูกคือพระเจดีที่เขาถวาย ที่พระเจ้า,าพระเจ้าอชุตร,ราชข้าพระเจ้ามังรายมหาราชตอนนี้เนงก็คงจะละลึกชาติไม่ได้ไปไหว้เบูชาตามปกติวันหนึ่งก็เดินไปบินฑาบ,บาทในเขตของขอมชาวขอมก็ใส่บาทสองสามทัพพีก็เดินเข้าไปในคุ้มคือในพระราชฐาน เวลานั้นพระยาถานก็เป็นบ้านไม้ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรมากแต่ว่าถือว่ามีอำนาจมากเท่านั้นเองพนดีราชาเจ้าของดำมันเห็นเข้ามันก็โมโหโทโสว่าไอ้โลกไทยซึ่งเป็นทาตมันจะมาขอข้าวกินนี่ห้ามคนอื่นให้ทั้งหมดปรากฏว่าตนเองก็ไม่ให้ แล้วก็แถมข้าวที่จะบ้านให้ไว้แล้วมันก็กลับให้เทคืนหมดเพราะไอ้ลูกไทยใจคดลูกถาดจะให้มันกินทำไมเมเมืม่อได้ความกระทบกระเทือนแบบนั้นเข้าก็เสียกำลังใจกลับเข้ามาตามอ่าตามโบราณคดีหรือว่าประวัติศาสตร์ของชาวเหนือ เขาบอกว่าเน่งโกรธกลับไปยืนในที่ลับและก็ยืนนำบาทเทินหัวตั้งจิตอดีฐานภาวนาถึงองค์ของถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าคอยเกิดเป็นไทยจะกลับมาค่าขอมให้หมดตอนนี้ผิดไปถ้ากําลังใจคิดว่าจะค่าขอมให้หมดเวลาตายสมาธินี่ก็เป็นมิจฉาสมาธิ ตายแล้วก็ต้องลงนรกลงแบบสบายๆไม่ต้องผ่านสำนักของพญายมแต่ความจริงไม่ใช่เช่นนั้นเนรมาคิดว่าโอ๋หนอขอมนี่ใจร้ายความเป็นอนัตตาของโลกนี่เกิดกันได้ได้ในเขตในเขตทุกขณะเราเป็นเนรไปขอตามแต่เขาจะให้ด้วยการดุสณีภาพ แต่ได้ว่าคนอื่นก็ให้แต่เจ้านายของผู้ใหญ่กับขับไลท่ทีข้าวของเราออกหมดท่านจะนึกถึงองค์สมเด็จพระบรม,มสุคตว่าที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสมเดวัว่าโลกนี้เปลีนน่ยนจังหาความเที่ยงไม่ได้ถ้าทรงกายอยู่มันก็เต็มไปได้วยทุกขงังมีแต่ความทุกข์จะหาความสุขอะไรก็ไม่ได้แน่นอน ในที่สุดองค์สมเด็จพระชินวรก็กล่าวว่าเป็นอนนิตานัตตาในที่สุดมันก็ตายจึงได้ตั้งใจแผ่เมตตาไปในบรรคุคนไทยทั้งหลายว่าขอให้คนไทยทุกคนมีความสุขปราศจากความเป็นทาสและปราศจากอำนาจของขอมขอขอมผู้ทรยศจงหมดอำนาจ นั้นหลังจากนั้นไปสารม,มนเนรน้อยก็ใช้พรหมวิหารสีเวลานี้เนนอายุได้สิบก้าปีแล้วก็จริญสมาธินึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระชินสีขอให้คนไทยทั้งหมดจงปรากฏว่มามีความสุขจงมีอิสรภาพปราศจากความเป็นทุก และอาศัยที่จิตคิดประวงถึงความเป็นคนไทยต้องการให้ไทยมีความสุขเมนเจริญสมาธิอยู่ในที่เดียวไม่ได้บริโภคอาหารประมาณเจ็ดวันร่างกายทนไม่ไหวลมปราณก็สิ้นไปอาศัยที่กำลังจิตใจห่วงคนไทยแต่ด้วยกำลังของฌาน สาม,มนเนนน้อยก็กลับไปเกิดเป็นพรมชั้นที่สิบสองตามกำลังของชาญนสี่ที่สองพอขึ้นไปปรากฏไปอยู่ที่นั้นได้ไม่นานไปนั่งแล้วก็เองกายนึกถึงว่านี่เรามาจากไหนที่ประสมบัติที่ได้มาเพราะอะไรเป็นเหตุอาศัยธรรมะหรือความดีที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชศทรงสอน ก็เป็นเหตุให้สมณีนทราบมาว่าทราบว่าเรามาจากไทยที่เราตายก็เพราะอาศัยการเจริญสมาธิมีพรหมิหารสี่เป็นที่ตั้งตั้งใจให้ไทยมีความสุขพรหมสมณีนก็นั่งพิจารณาแล้จิตใจแผ่เมตตาให้กับชาวไทยให้พ้นจาอันตรายจากความเป็นทาต ในช่วขณะเดียวก็มีพรหมเก่าเพ่นออกันคือท้าปะกาพรหมเข้ามาเตือนว่าท่านมาหาพรมท่านจะมานั่งชมความดีความบริบูรณ์พลสุขของท่านอยู่นี้เป็นการไม่สมควรท่านจะมานั่งนึกให้คนไทยมีความสุขเองและมีความสุขไม่ได้ในฐานะที่ท่านประก่าเป็นบุคคลหนึ่ง ซึ่งเป็นต้นแต่กูลคือว่าต้นแต่กูลของคนไทยพวกนี้คำว่าต้นน่ะเป็นต้นตอนหลังท่านย้อนหลังไม่ว่าท่านเป็นลูกชายพระเจ้าอชุตราชเมื่อพระราชบินดาที่วงคตแล้วท่านเป็นกษัตริย์ขยายอาณาจักรไทยกว้างขวางออกไปโดยธรรม มาคราวนี้คนไทยที่เป็นลูกหลานของท่านแต่ความจริงพระกาพรมนี่ก็ไปจากไทยเหมือนกันกำลังมีความลำบากท่านจยามานั่งความสุขนั่งสวยความสุขที่วีมานี้ไม่มีการสมควรควรที่จะลงไปเกิดเป็นลูกของพระเจ้าพังคราชแล้วพระทัพกาพรมก็ไปกาศถามหาพรมที่เป็นบริวาร ว่าใครบ้างที่เคยเป็นคนไทยต้องการให้ไทยมีความสุขก็มีพรมอยู่250ท่านพร้อมที่จะลงมาเกิดแล้วก็มีพรมี3ท่านพร้อมที่จะลงมาเป็นช้างเป็นพาณะที่เป็นพรมทรงอภิญญา ที่สามารถจะขับไล่ข่าศึกได้โดยง่ายเมื่อพรมมาไปชุมพร้อมกันแล้วท่านท้าบากาพรมจรึงบอกให้พรมสมนเนเณรว่าจงลงไปเกิดเป็นลูกข้าพเจ้าข้าพเจ้าพังคราชเป็นลูกชายคนที่สอง ถ้าพรหมอีกยี่สบให้อีกสองร้อยห้าสคนก็ไม่แต่เกิดไปเกิดแต,แต่คลของคนไทยเป็นสหชาติเป็นอันว่าใช้เวลาเพียงปีเดียวปีเดียวของเมืองมนุษย์ถ้าพรหมก็คงจะเป็นสักสักครึ่งชั่วโมงท่านพรหมสมัเองก็จุติลงสู่คันมารดา เวลานั้นพระเจ้าพังราชมีลูกชายแล้วหนึ่งคนชื่อทุกพิขาให้ชื่อแบบนี้เพราะว่าลูกคนนี้เกิดในเวลาที่มีความทุกข์ยากเวลาเข้าสู่คันมารดาพมารดาก,ก็เกิดได้เรื่องแพ้ทองของคนก็มีความอยากความอยากอันดับแรกก็คือต้องการเครื่องของกริส์เครื่องทรงของกษัริย์ อยากจะมองเห็นเครื่องทรงของกษัตริย์ถ้าไม่มีก็จิตใจไม่สมบายไม่กินข้าวไม่กินปลาท่านพระราชสวามีคือพระเจ้าพังกรราได้ก็จัดหามาให้พระเวลานั้นยังมีอยู่พรานนงก็ชื่นชมยินดีในเครื่องของกษัตริย์แล้วก็ทรงเครื่องของกษัตริย์ในที่รับรับคืออยู่ในห้องมีความสุข แล้วต่อมาความทุกข์ก็เกิดขึ้นอีกคิดว่าการเป็นกษัตริย์ถ้าไม่มีอำนาจไม่มีอาวุธยุโทโธปกรณ์จะมีอะไรไปเครื่องป้องกันประเทศนึกถึงเหตุในตอนต้นก็ตะกราบทูลพระราชสวามีทรงทราบวา่าต้องการสรรพาวุธพระราชสวามีก็ตามใจ แล้ต่อไปก็เคยความต้องการอีกว่าต้องการอยากจะกินเลือดขอมเป็นอันว่าพระราชสวามีก็หามาให้มันก็ไม่อยากขอมมันหลงๆเข้าไปก็ให้พวกฟันสักปับเดียวเลือดมันก็ไหลาตายไปเลย <c oughs> เมื่อได้กินเลือดขอมก็มีความสุขใจพระเจ้าพังกันราชแปรใจว่าลูกชายคนนี้นี่ ไม่ใช่ลูกชายนะลูกคนนี้เกิดมามีนิมิตแปลกแม่แพทองอยากได้ของแปลกๆจีได้นำโหนมาให้ทำนายพญาโหราทางหลายก็ทราบป่าเด็กคนนี้มาจากรมแล้วก็มาพร้อมกันกับเด็กอีกสองห้าสิบคน ย่ามาทำไทยให้เป็นไทยกู้สภาพแพ่หน้าไทยให้กว้างขวางออกไปฉะนั้นพระเจ้าพังราชจะให้การประครปงมเด็กเป็นอันดีเมื่อคลอดออกมาแล้วปรากฏเป็นเด็กที่มีผิวพรรณลักษณะส,สวยงามมากหาที่ติมีได้ กาว่าหาทีิติมีได้นี่เป็นที่ท่านผู้ใหญ่ท่านบอกแต่ความจริงร่างกายของคนมันมีที่ติทุกแห่งเพราะมันเต็มไปด้วยความสุกปรกโศโครกนี้ว่ากันแต่มาตามแบบทางโลกว่าไม่มีที่ติเมื่อเขาไม่ติก็เลยไม่ต้องติกันแต่ความจริงมันก็ช่างเถอะว่ากันตามโลกที่นะ ผิวพรรณผุดพองวดงามมากเวลาคลอดก็คลอดสบายแม่ก็สบายลูกก็สบายสร้างความชื่นใจแกบรรดาประชาชนนั้นหลายตามมิมิตรบรรดาชาวบ,บ้านชาวเมืองนั้นหลายทราบว่าลูกขพระเจ้า,าพังราธออกต่างคนก็ต่างถือของขวัญขอเครื่องกำนันต่างๆ เอาทองคำมาสะสมกันเข้าไว้ให้เป็นของกำนันเท่าที่มีอยู่เพื่วความดีใจมีเท่าไรกองเท่านั้นเป็นอันว่าเวลานั้นพระสายที่พรมเด็กชายพรมเกิดขึ้นมาในคราวนั้นให้เจ้าพังการ,ราชได้ของกำนันจากทองคำถึงพันช่าง นี่ท่านผู้ใหญ่เล่าความมาตามนี้นะเพราะว่าทองเขาร่อนกันได้แล้วก็ต่อมาท่านก็สืบสวนทวนพยานทวนถามว่ามีเด็กเกิดใกล้ๆกับลูกชายกันท่านมีไว้มีไหมไม่เกินสามวันอ่อนแก่กันไม่เกินสามวันชาวบ้านก็บอกว่ามีรวมเด็กได้250คน ไอะเจ้าพักนกราชก็ให้การประคบอปรมถือว่าเป็นสาชาติของลูกชายเวลานั้นก็ไม่มีเวียงไม่มีวังมีบ้านอยู่แบบธรรมดาธรรมดาถ้าให้เข้ามาอยู่ใกล้ๆให้การรักษาให้การรักษากพยาบาลให้การเลี้ยงดูเป็นอย่างดีลูกชายคนนี้ก็มีนามว่าพรหมกุมาร องกุมานี่มีความฉลาดเป็นพิเศษพร้อมด้วยเด็กกิจ250คนพอวิ่งเล่นได้แข็งก็เล่นแบบแปลกคือเล่นการรบใช้วิธีการรบบางใช้วิธีการเกษตรบางทำลำน้ำเล็กๆสร้างแบบคนมาแบบเด็กๆใช้ยุทธวิธีการรบได้มากการรบได้ช่างการรบได้เท้าการวางแผนการรบ พ่อและบคุคคลนั้นหลายอามาตย์ข้าราชบริพานมองเห็นแล้วก็ชื่นใจแต่เห็นเด็กทําไม่ถูกไม่ต้องผิดแบบไปบ้างก็เข้าไปแนะนําตักเตือนว่าทําอย่างนั้นจึงจะดีทําอย่างนี้จิงจะดีเป็นว่าผู้ใหญ่ก็เลยเล่นกับเด็กเป็นอันว่าเด็กๆก,ก็ทําตามก็ดัดแปลงแก้ไขเป็นที่ชอบใจของผู้ใหญ่ อนเด็กชายพรหมยุทธได้ทิพสองปีเวลานั้นพระเจ้าพังกราชท่านเสด็จไปไหนท่านก็อุ้มลูกชายและเด็กสมัยนั้นวักมักจะชอบเอาไว้จุกเอาไว้แกะเอาไว้เพียกันเด็กเอาไว้จุกปักปิ่นทองทรัพย์สินเงินทองที่หาก็รู้สึกว่าตั้งแต่เด็กชายพรหมเกิดขึ้นมา บรรดาคนไทยทั้งหมดก็รู้สึกว่ามีความสุขเพราทรัพยากรต่างๆหรือพืชพันธุ์ทางยาหารที่สร้างมันกนได้ดีเป็นพิเศษทำให้เลืมตาอ้าปากกันได้คนไทยสมัยนั้นเป็นคนเทโชคเทลางก็คิดว่าที่มีมันได้ความอุดมสมบูรณ์ปรากฏได้ก็เพราะอาศัยบุญญาธิการของเด็กโลกของพระเจ้าพังคาราช มื่อได้ของมาก็พากันมาให้รางวัลทุกปีทรัพยากรทั้งหมดก็มากมีขึ้นตามลำดับ <c oughs> ต่อมาเมื่ออายุ14ปีในตอนอายุ12ปีนั้นไปกับพ่อเห็นการ,กรเกษตรไม่ดีก็ให้พ่อแนะนำบรรดาประชาชน ว่าทำอย่างนั้นอาจจะดีทำอย่างนี้อาจจะดีพ่อพิจรนารณาแล้วบรรดาผู้ใหญ่พิจรนารณาแล้วเห็นด้วยว่าด,ดีก็จะได้ช่วยกันแนะนําชาวบ้านการกเกษตรการทำมาหากินก็รู้สึกว่าดีมีความมั่งคั่งสมบูรณ์การส่งสวยวัตองก็เป็นไปตามปกติพออายุได้ทิบสี่ปีเด็กชายพรหม เด็กชายพรมหรือว่าเด็กชายมังรายเดิมก็แนะนำขอพระราชบิดาสร้างสรรพาวุธจะเอาอยัางไงพ่อก็ตามใจทั้งหมดเพราะว่าเชื่อโหนเป็นว่าพ่อก็เกณฑคนที่เป็นช่างเหล็กมาตีเหล็กกันปีหนึ่งเกณฑมาตีเหล็กกันสามเดือน เีมว่าให้ใช้เวลาว่างจากการเกษตรสามเดือนมาช่วยกันทำอาวุธทุกอย่างเมื่อสะสมดีแล้วการฝึกปรือตอนนี้เริ่มฝึกทหารผู้ใหญ่เตรียมการรบกันทุกคนตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงและผู้ชายมีการยุทธวิธีกันในที่รับซ้อมรบกันอยู่เสมอเสมอเพื่อจะกู้ชาติ คำว่ากู้ชาติเกิดขึ้นไทยทั้งชาติยิ้มไปตามตามกันว่าเราลำบากยากแค้นดินแดนที่เรามีความสุขเจ้าของดำมันมาครอบครองเราต้องมาอยู่ในที่ขิเรื่องความทุกข์เมื่อกำลังพร้อมแล้วฝึกปืนปือกันมาสองปีพออายุสิบหกปี <c oughs> เด็กชายพรมก็สั่งให้คนชาวบ้านทั้งหมดทำเหมืองฝายจากแม่น้ำของแม่น้ำามาสายเข้ามาไปทาน้ำไหลให้พ่อสั่งให้มันดาประชาชนขุดสะใหญ่ๆสิบเจ็ดสะแล้วก็ตามหมู่บ้านทั้งหมดให้มีสะทุกบ้าน เพื่อขังน้ำไว้ใช้ในฤดูแรงทั้งการเกษตรและว่าการกินเพื่อว่าเราถูกลองเขาแ,แกล้งเราจะมีน้ำถ้าขาดน้ำสักอย่างเดียวมันก็ตายเมื่อเด็กชายพรมบอกอะไรพระราชาตัดออกไปชาวบ้านพร้อมทำทุกอย่างเพราะว่าเขามีความเคารพว่าเด็กชายพรหมคนนี้จะต้องกลับมากู้ชาตกันแน่ เมื่อถึงอายุ16ปีเห็นว่าพร้อมสับหาหารการบริโภคก็พร้อมความเป็นอยู่เป็นสุขไม่ขาดแคลนสันพาวุธก็พร้อมกำลังลบฝึกปลือกันดีแล้วลูกแก้วเด็กชายพรหมจึงกราบทูลพระราชวิดาว่านับตั้งแต่บัดนี้ไปต้นไปขอวระเจ้าพ่อได้โปรดจงยาทรงสวยให้แก่ขอม แล้วก็ส่งคนของตนที่มีความฉลาดในการฝึกฝืนในการรบยุทธวิธีทั้งฝ่ายวู้และฝ่ายผลมันญาตินีมีความฉลาดมีความอ่อนน้อมเข้าไปอยู่ในเขตของขอมสังเกตการไว้ว่าการไม่ส่งสวยคราวนี้ขอมจะทำยังไงอรบันดาลูกรักทั้งหลายมองดูเทียพหน้านี้ก็หมดเสร็จแล้วนะลูกนะ รับฟังกันหน้าต่อไปจะได้ทราบทนประวัติเดิมว่าคนที่ขยันเกิดนนกนเเกิดกันแบบไหนกันบ้างสำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลขอลูกทุกคนจงเป็นผู้ชนะในเหตุทุกๆประการสวัสดี